ตัวมึงคือยังบ่อยู่นำกูแน่ลูกมึงสิถิ่มไว้จังได มึงคือบ่เลี้ยงบ่ดูลูกซอยกูแน่กูเฒ่าแล้วมึงสิให้กูเลี้ยงลูกจังได ถ้ากูเฒ่าไปก็นี่มึงสิให้กูเฮ็ดจังไดแล้วมันก็บ่อยู่ค่ะมันก็ไปนำผัวมันค่ะ
หลังจากเลี้ยงลูกสาวจนเติบใหญ่ หวังจะเป็นที่พึ่งยามยาก ก็ถูกลูกสาวทิ้งไปอีก ซ้ำร้ายยังทิ้งหลานสาวไว้ให้เลี้ยงอีกคน ตอนนี้เรียนอยู่ชั้น ม.สาม ได้เกรดเฉลี่ย สาม กว่า อยากเรียนหมอ แต่ฐานะทางบ้านยากจน ยายเทียมจนปัญญาที่จะส่งเสียให้เรียนสูงๆได้ ยายเทียมในวัย หกสิบห้า ปี เหมือนขอนไม้ใกล้ฝั่ง ร่างกายที่อ่อนแรงและโรยรา วันนี้ต้องพบอุปสรรคขวากหนามของชีวิต และยังต้องมาเลี้ยงหลานสาว ยายหลานต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างยากลำบาก
เศร้าเรียนซะ ไอ้มัดอ้อยตัดอ้อยซอยแม่แน่ ไม่แต่ดื้อไปเลยจักไปน้ำมูตะเฮิง กูตายมึงเห็นไหนน้อยจำเอ้ยคือบอกว่าฟังแต่ ยายก็วางสิลาอยากเรียนอยากเรียนก็สร้างแล้วเพราะว่าแม่ก็บ่มีเงินก็เว้าจังซี่แล้ว
ทุกวันนี้ยายเทียมมีอาชีพเล็กๆน้อยๆ รายได้ต่อวัน สิบถึงยี่สิบ บาท จากการรับจ้างทั่วไป เพราะอยากให้หลานสาวมีเงินได้ไปโรงเรียน ถ้าหน้าอ้อยก็ไปรับจ้างตัดอ้อย มีรายได้มากหน่อย แต่ก็ไม่เพียงพอต่อสองชีวิต
เคยถามยายเทียมอยู่ว่า ลูกสาวบ่มาเลี้ยงนี่แกเป็นจั่งใด ยายเทียมนี่ก็ว่าเขาไปหากินของเขาก็ปล่อยเขาไป เหลือแต่หลานผู้เดียว ยายนี่สิเลี้ยงได้ส่ำมีชีวิต ต่อไปก็บ่รู้จักว่ายายสิเป็นจั่งใด
อนาคตของหลานสาวคงจบเพียงแค่ ม.สาม แต่ถ้าหากได้รับการสนับสนุน อนาคตคงไปได้ไกลกว่านี้
ยายก็แก่แล้ว ฐานะทางบ้านก็ไม่ดี พ่อแม่ก็เลิกรากัน หนูอยากเป็นหมอค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค เจ็ดพัน บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้แก่ยายเทียมและหลานสาวต่อไป